ท่านสุนทรภู่ยอดกวีชาวไทย ชื่อเสียงก้องไกล
ที่รักทุกๆคนครับ ผมมีความรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ
ไป ทั่วโลกา ชาวต่างชา
ส่งเสริมพัฒนาการอ่านทักษะการอ่านการเขียนการสื่อสาร
ติ ต่างวัฒนธรรมต่างภาษา
และการใช้คำนวณเนื่องในวันสุนทรภู่
เขา รู
วันภาษาไทยแห่งชาติและวันวิทยาศาสตร์ประจำปีการศึกษา
้ค่า ว่าเป็นยอดกวี เรื่องโคบุตรกับพระชัยสุริยา ลักษณวงศ์ พระอภัยมณี นิราศเก้าเรื่องเหพระบรรทมกากีหลายเรื่องที่ดีดีล้วนน่าชื่นชม ได้รับยกย่องเป็นกวีเอกโลก รักสุขเศร้าโศกสร้างสรรค์ให้รื่นรม ยูเนสโกพิจารณาเห็นเหมาะสม เป็นสิ่งน่าชื่นชม นิยมยินดี ท่านสุนทรภู่ยอดกวีชาวไทย ทำให้เมืองไทย ได้มีศักดิ์ศรี สุนทรภู่เราเชิดชูท่านอย่างดี เป็นยอดครูกวี ผู้ทรงภูมิปัญญา
เข้าเดียวกันเข้าเดียวกัน
แบะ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 แอะแอะ แอะ
อ่ะ
แอะ เออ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  แอะแอะ แอะ
พิธีกรเอ้ยผู้เข้าประกวดบอกว่าวันนี้แต่งตัวเป็นนางลำหับนะคะใช่ไหมแมนนางลำหับพะเนานะคะแล้วก็เทาพานบอก
เออ
นะส้มพาน
โซเออ
ส้มพานบอกค่ะเป็นบอก อะไรนะ ส้มพาน ค่ะนั่นแหละค่ะ ค่ะก็ดีใจมากที่ได้มาแต่งแล้วก็ดีใจในเข้าการประกวดอ่ะพูดอีกลูก
แบะแบะแอะแอะวิไลนาฏศิลป์กาฬสินธุ์แหละ แอะพวกเราแอะแบบงอ
ทั้งหมดนี้เป็นนักเรียนนะคะแล้วก็เป็นเงาะป่าในวันนี้นะคะครอบครัวเงาะโรงเรียนค่ะผมก็จะออกออกออก
เออ
เออ
โอเคโอเคนะคะพิธีกรก็เริ่มจะคอแข็งค่ะขอเสียงปรบมือให้ทั้งสามคนด้วยค่ะ